สวัสดีคุณผู้ชมท่านนะครับ พบกับผมอาร์มชัชวาลในข่าวไวไทยนิวนะครับ นักเตะแข้งสีทองที่กำลังได้รับความสนใจอยู่ในขณะนี้นะครับ นักเตะระดับ เรียกว่าระดับโลกแล้วก็ว่าได้มั้งครับ เพราะว่ามีค่าตัวเป็นร้อยๆล้านแล้วสำหรับคุณเจชนาธิปสรงกระสินธ์นะครับ เมื่อวานผมเปิดอาณาจักรสนามฟุตบอลนะครับชนาธิปสปอร์ตคลับที่บ้านเกิดของเจ้าตัวไปแล้วนะครับ ต้องบอกว่าโหเป็นมูลค่ามหาศาลสมกับฐานะนะครับ แล้วก็ไม่ใช่นักเตะธรรมดาครับ มากไปด้วยความสามารถ skill การเล่นฟุตบอล หาตัวจับได้ยากมากครับ สมกับฉายาเมสซี่เจนะครับ วันนี้พามาเปิดโฉมหน้าพี่ชายของคุณเจชนาธิปครับ ดีกรีระดับสจ๊วตของสายการบินชื่อดังครับ และหน้าตาหล่อเหลาระดับพระเอกอีกด้วยนะครับ สามารถจะเข้าวงการบันเทิงได้แบบสบายครับ และกระแสความฮอตฮิตเนี่ยก็ไม่แพ้น้องชายทีเดียวครับ เรียกได้ว่าทำเอาชาวเน็ตเนี่ยลุ้นกันยกใหญ่นะครับ เมื่อทางด้านชัญญาธรรมดะไฮโซสาวลูกครึ่งญี่ปุ่นครับ มีการโพสต์รูปคู่กับนักเตะชื่อดังอย่างคุณเจชนาธิปนะครับทำเอาแฟนคลับเนี่ยสงสัยในความสัมพันธ์ขึ้นทันทีครับ หลังทั้งคู่เนี่ยออกมาโพสต์รูปภาพร่วมเฟรมด้วยกันนะครับ ต่อมาทางหนุ่มเจชนาธิปเนี่ยได้รับข่าวดีครั้งใหญ่ทันทีครับ เมื่อเพจคาวาซากิฟรอนตาเร่นะครับซึ่งเป็นเพจของสโมสรคาวาซากิฟรอนตาเร่นะครับแห่งเมืองคาวาซากิจังหวัดคานางาวะประเทศญี่ปุ่นเนี่ยนะครับโพสต์รูประบุครับว่าสโมสรเนี่ยมีการตัดสินใจนะครับว่าชนาธิปจะเข้าร่วมคาวาซากิฟรอนตาเร่ครับทางสโมสรเนี่ยรู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างยิ่งที่จะแจ้งข่าวให้ทุกท่านได้ทราบถึงการเข้าร่วมทีมของชนาธิปนักเตะซุปเปอร์สตาร์ชาวไทยที่มีชื่อเสียงโด่งดังที่สุดในญี่ปุ่นนี้นะครับนี่ครับอยู่สโมสรฟรอนตาเร่ ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับแต่จะมีสักกี่คนครับที่รับทราบรับรู้นะครับว่าหนุ่มเจชนาธิปเนี่ยมีพี่ชายที่ร้อนแรงไม่แพ้กันทีเดียวครับสำหรับพี่ชายของหนุ่มเจก็คือหนุ่มเจมส์ชวิศสงกสินนะครับที่เจ้าตัวเนี่ยไม่ค่อยจะออกหน้าสื่อมากนักครับซึ่งเจ้าตัวมีการจบการศึกษาจากคณะวิทยาศาสตร์ภาควิชาจุลชีววิทยาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับนี่ครับต้องเป็นระดับสจ๊วตสายการบินดังด้วยนะครับก่อนที่จะมาสมัครอบรมและได้รับประกาศนียบัตรเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินของสายการบินชื่อดังครับแถมทั้งคู่เนี่ยยังหน้าตาเหมือนกันเป๊ะๆเลยครับสำเนาถูกต้องนะครับถอดแถบกันมาเลยครับถอดแบบกันมาเลยเรียกได้ว่างานดีทั้งคู่เลยทีเดียวก็ว่าได้ครับทั้งหนุ่มเจแล้วก็พี่ชายนะครับนี่ครับโอ้โหลองดูภาพนะครับ ต้องบอกว่าถอดแบบกันมานะครับแล้วก็หล่อระดับดาราเลยก็ว่าได้ นะครับแล้วก็นะครับเป็นสจ๊วตของสายการบินชื่อดังด้วยครับแล้วก็จบจุฬานะครับจบจากจุฬามานะครับและแน่นอนว่าตอนนี้เนี่ยทางหนุ่มเจชนาธิปเองก็ไปอยู่ที่สโมสรฟรอนตาเร่ทางญี่ปุ่นเนี่ยซื้อตัวไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เป็นเขาให้ ฉายายกย่องถึงขั้นว่าเป็นนักเตะซูเปอร์สตาร์ของเมืองไทยเราเลยนะครับสำหรับคุณเจชนาธิปสรงกระสินธ์หรืออีกฉายาก็คือ เมสซี่เจนะครับก็แสดงความยินดีกับคุณเมสซี่เจด้วยครับแล้วก็วันนี้พามาเปิดโฉมหน้าเปิดวาร์ปพี่ชายสุดหล่อของหนุ่มเจชนาธิปครับข่าวไวทีนิวครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ